ประสบการณ์หลอนจากสัปเหร่อจังหวัดราชบุรี ในปี 2562 ณ วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี บุญผู้เป็นสัปเหร่อได้รับศพจากมูลนิธิที่เกิดจากอุบัติเหตุรุนแรง โดยศพนี้นั้นจะไร้หัว เนื่องจากหัวของผู้เสียชีวิตยังหาไม่พบ บุญได้ทำพิธีศพตามปกติ แต่เหตุการณ์ลึกลับก็เริ่มเกิดขึ้น เมื่อโลงศพเกิดเสียงสั่น และศพไร้หัวก็ตกลงมา ศพพูดได้ และมันทำให้ทุกคนที่อยู่ในงานถึงกับตกใจ เรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ยังคงตามหลอกหลอนบุญจนกระทั่งวันเผาศพ เหตุการณ์ในเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร เชิญมารับชมรับฟังกันได้เลยครับผมชื่อบุญครับ เป็นสัปเหร่ออยู่ในวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี ผมประกอบอาชีพนี้มายาวนานเป็นเวลา 22 ปีแล้ว สัปเหร่ออาชีพที่ใครไม่ทำแต่ผมจะทำ เพราะมันคืองานบุญครั้งสุดท้าย ที่จะทำให้กับผู้วายชน หน้าที่ของผมก็คือเริ่มตั้งแต่รับศพมาจัดวางไว้ในศาลาสวดศพ อาบน้ำให้ศพ มัดตราสัง นำศพใส่โลง จนไปถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการเก็บเถ้ากระดูกเอามาใส่โกศ เรียกได้ว่าทำทุกๆอย่างเลยจริงๆ พวกวิชาความรู้เรื่องคาถาและพิธีกรรมต่างๆก็มีอยู่พอตัวครับ ส่วนเรื่องนี้นั้นเกิดขึ้นในช่วงปี 2562 ในวันนั้นมีรถจากมูลนิธินำศพมาส่งที่วัด ผู้เสียชีวิตทราบว่าเกิดอุบัติเหตุจากจักรยานชนมุดเข้าไปใต้รถ10 ล้อจนถูกรถ10 ล้อนั้นเหยียบทับจนหัวขาด ผมจึงได้รับศพนี้เพื่อมาทำพิธีที่วัด แต่ปรากฏว่าเขาเอามาแค่ตัวไม่มีแม้แต่หัวมาด้วยเพราะทางมูลนิธิยังหาหัวของผู้เสียชีวิตไม่พบ ผมจึงทำพิธีรดน้ำศพให้เรียบร้อยไปก่อน แต่ก็ยังไม่ได้ปิดฝาโลงเพราะจะต้องรอหัวของผู้เสียชีวิตเอามาใส่ให้ครบเสียก่อน ในคืนแรกจึงได้จัดพิธีสวดศพไปแบบที่ไร้หัวอยู่อย่างนั้น และในขณะที่พระกำลังทำพิธีสวดอยู่นั่นเองก็เกิดเรื่องราวแปลกๆขึ้นเมื่ออยู่ๆไฟในเมรุก็เกิดดับลงมาพรึบพรับ ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าไฟมันตกหรือเปล่าเพราะปกติไฟของวัดก็ชอบตกอยู่บ่อยๆเนื่องจากวัดใช้ไฟ2เฟสอยู่พอมีการใช้เครื่องขยายเสียงก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไฟตก ผมเลยไม่ได้คิดอะไรส่วนพระท่านก็สวดทำพิธีต่อไปจนเสร็จ ประมาณเวลา5 ทุ่มเกือบจะเที่ยงคืน ผมก็กำลังจัดเก็บสถานที่โดยรอบท่ามกลางเหล่าญาติๆที่อยู่กันประมาณสัก30กว่าคนเห็นจะได้ แล้วอยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินถือหัวเข้ามาตอนแรกผมก็ตกใจแต่พอเพ่งมองดูดีๆก็โล่งอก เพราะนั่นไม่ใช่ผีแต่เป็นคนจริงๆครับ เขาเดินเข้ามาพร้อมกับหัวที่อยู่ในมือ มาถึงชายคนนั้นก็บอกว่า เขาเป็นคนขับรถ10 ล้อส่วนหัวนี่ติดเข้าไปอยู่ระหว่างล้อทั้งสองของรถของเขา ผมเห็นอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร แถมเวลาในตอนนั้นก็ใกล้จะเที่ยงคืนอยู่แล้ว จึงได้รีบนำหัวจากชายคนนั้นไปใส่ไว้ในโลง แล้วก็ตอกตะปูปิดฝาโลงให้แน่นและมิดชิด คืนนั้นก็ผ่านไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันต่อมาเมื่อทางญาติๆรู้ว่าหัวของผู้เสียชีวิตได้คืนมาแล้วแต่ผมนั้นได้ทำการตอกตะปูปิดฝาโลงไปแล้วทำให้ไม่สามารถเปิดให้ดูได้แต่ว่าทางญาติๆนั้นเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไร พอตกตอนกลางคืนหลังพระสวดเสร็จ ผมก็ต้องนอนเฝ้าเมรุเฝ้าศาลาเฝ้าของและมีเหล่าญาติๆของผู้ตายอีกประมาณ10 กว่าคนมานอนเป็นเพื่อน เพราะสมัยก่อนงานศพตามต่างจังหวัดนั้นเขาจะมีญาติๆมานอนเป็นเพื่อนศพกันมันไม่เหมือนสมัยนี้ที่พอพระสวดเสร็จก็จะปิดประตูใส่แม่กุญแจล็อกศาลากันเลย ในขณะที่ทุกคนกำลังนอนกันอยู่นั้น ท่ามกลางความเงียบสงบ อยู่ดีๆโลงก็เกิดสั่นเสียงดังปึ้ง จังหวะที่ทุกคนมองไปที่โลงอยู่ดีๆฝาโลงก็แตกออกทั้งสี่ด้าน แล้วศพที่อยู่ในโลงนั้นก็กลิ้งตกลงมาท่ามกลางสายตาของผู้คนทั้งศาลาที่อยู่กัน10 กว่าคน ผมจึงรีบไปเอาโลงสำรองของมูลนิธิที่เขาบริจาคเอาไว้มาใช้สำรองกันไปก่อนเพราะเดี๋ยววันรุ่งขึ้นค่อยให้เจ้าภาพเอาโลงมาเปลี่ยนใหม่ ในขณะที่เตรียมจะเอาศพใส่กลับไปในโลงสำรองก็ปรากฏว่า จังหวะที่ศพนั้นกลิ้งตกลงมา หัวก็ได้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ทุกคนช่วยกันออกตามหา หากันอยู่ตั้งนานจนเวลาเกือบจะตีหนึ่งก็ยังหาไม่เจอ คุณเชื่อไหมว่าศพที่วางเอาไว้อยู่บนแท่นตรงหน้าเชิงตะกอนถ้าศพกลิ้งตกลงไปหัวก็จะต้องเด้งลงมาอยู่ด้านล่าง แต่ปรากฏว่าหัวนั้นกลับกลิ้งออกไปนอกเมรุกลิ้งลงไปตรงบันไดเชิงตะกอนฝั่งซ้าย ซึ่งฝั่งเชิงตะกอนของมันจะมีบันไดอยู่ซ้ายและขวา แล้วหัวก็ไปตั้งโดเดอยู่ตรงช่องอิฐ ตรงกำแพงวัดที่ว่างอยู่พอดี ซึ่งข้างๆเมรุก็จะมีโกศเจดีย์อยู่เป็นร้อยๆถ้าหัวจะไปตั้งอยู่ตรงช่องเก็บโกศในกำแพงได้ มันจะต้องมีคนหยิบขึ้นมาตั้งเท่านั้น ในจังหวะที่ผมอุ้มหัวกลับไป ผมนั้นได้อุ้มหัวโดยหันหน้าเข้าหาตัวผมเอง แล้วก็หิ้วโทงโดยไม่ได้เอาผ้าอะไรมาคลุม เพราะเห็นว่ามันเป็นเวลาจะตีหนึ่งแล้ว จังหวะนั้นเอง นี่ผมพูดเรื่องจริงนะ ผมสาบานได้เลย หัวมันพูดคุยกับผมได้ ตามันเหลือกขึ้นมามองผม แล้วก็พูดว่า
กูยังไม่อยากตาย มึงอย่าเพิ่งเอาหัวกูไปต่อ
พูดทั้งที่มีแต่หัว และนั่นมันก็ทำให้ผมถึงกับหยุดชะงัก ในใจก็คิดว่านี่มันเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย แต่โชคที่ยังดีที่ผมห้อยพระหลวงพ่ออุทัย วัดเกาะตะพุธผมก็เลยไม่ได้กลัว เพราะด้วยความที่ว่าเป็นผีตายโหง จิตจึงแรงกล้าอาฆาตแค้นคนที่ทำกับเขา ผมจึงได้ท่องคาถาวิชาที่เรียนมาสะกดใส่ จนหัวนั้นเงียบไป หลังจากเงียบไปแล้วผมก็ได้เอาหัวกลับไปใส่ไว้ในโลงเหมือนเดิม คืนที่3ก็ผ่านไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น และวันสุดท้ายซึ่งเป็นวันเผา โดยในวันเผานั้นไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จนมาถึงพิธีเผา ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ บ่ายสามครึ่ง กว่าศพจะไหม้เสร็จก็น่าจะเป็นเวลาประมาณ6 โมงถึง1 ทุ่มก็เห็นจะได้ ผมนั้นก็ได้เอาศพใส่เข้าไปในเตาเผา โดยที่ไม่ได้เปิดฝาโลง ส่วนศพนั้นผมก็ห่อผ้ารวมไว้กับหัวแล้วก็เผาไปพร้อมกันเลย ศพนั้นก็ไหม้ไปตามปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากควันที่ปล่องเมรุได้สงบลง ผมก็เข้าไปเก็บเถ้ากระดูกที่ใต้เมรุเพื่อเอามาใส่โกศให้กับญาติพอเข้าไปผมก็เจอโครงกระดูกเป็นแขนขาเรียงกันคล้ายกับรูปร่างของคนอยู่ใต้เมรุ ส่วนที่เป็นหัวกะโหลกก็ได้หายไปเฉยเลย ผมคิดว่ามันอาจจะกระเด็นตกไปในช่องอะไรหรือเปล่าอยู่ในเตา ผมจึงได้ลองมองหาไปเรื่อยๆ ในขณะที่ผมกำลังมองหาอยู่นั่นเอง อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงหัวเราะ ดังมาจากปล่องยอดเมรุ ผมก็เลยแหงนหน้าขึ้นไปดู ปรากฏว่าผมเห็นหัวกะโหลกมันลอยอยู่บนปล่องเมรุครับ ซึ่งมันลอยได้ยังไงก็ไม่รู้ แถมมันยังมองลงมาหาผม จากนั้นมันก็ตกลงมาใส่ผมดังตุบ ผมจึงได้ใช้คาถาสะกดมันเอาไว้ สักพักทุกอย่างก็เงียบสงบลง หลังจากวันนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับผมอีกเลย เรื่องราวก็จบเพียงเท่านี้ อ๋อจริงสิครับ ผมมาทราบเรื่องราวอีกทีตอนหลังว่าตอนแรกนั้นศพนั้นเขายังไม่ตายสนิทนะครับ แต่รถ10 ล้อได้ถอยหลังกลับมาชนเขาซ้ำ สภาพของเขาก็เลยกลายเป็นแบบนั้นซึ่งมันน่าสงสารมาก แต่ก็เหมือนกับบาปกรรมจะตามสนองแบบทันท่วงทีพอเขาก็เล่าต่อไปอีกว่าพอ1 ปีต่อมาก็ได้ทราบข่าวว่า คนที่ขับรถ10 ล้อคนนั้นได้ประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ประสานงานกับรถ10 ล้อตายคาที่เหมือนกัน และที่มันน่าขนลุกก็คือ เขาเอาศพของคนขับรถ10 ล้อคนนั้น มาเผาในวัดเดียวกับที่ศพที่ผมเล่าให้ฟังด้วยแหละ แปลกดีไหมครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับเคยมีประสบการณ์เรื่องลึกลับหรือเห็นเหตุการณ์อะไรที่มันเหนือธรรมชาติในงานศพบ้างไหมครับ แบ่งปันความคิดเห็นและประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาฟังกันจนจบ และหากคุณผู้ฟังท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรหรืออยากแชร์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยประสบการณ์ต่างๆก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่อๆไปของ ตำนานลี้ลับ สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ